คุณผู้ชมเคยรู้สึกอยากจะปล้ำใครไหมครับ ถ้าเรื่องปล้ำต้องยกให้พี่ล็อกเลย ล้อเล่นครับพี่ โอ้โห เอาสักคู่ปล้ำลงไปนอนเลย พี่เดอะล็อกขอโทษทีนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่เกม WWE Undefeated โอ้โห พี่เดอะล็อกใจเย็นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้อย่าหักขาเขาเลยเฮ้ย เราอาจจะดูแล้วมันอาจจะรุนแรงนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกมมวยปล้ำครับสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแบบแนวแบบปล้ำนี่ก็ต้องยกให้พี่เดอะล็อกเลยนะครับ เพราะว่าเขามาจริงๆ โห ดูหน้าเขาสิครับ เฮ้ย เก๊กเลยไปหรือเปล่าเนี่ย อย่าทักพี่เขาเยอะ นักมวยปล้ำยังมีให้เลือกอีกหลากหลายในวงการ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเป่าตงนั่นเองครับคุณผู้ชม เรามาดูในส่วนของ skill ตัวละครกันเลยดีกว่านะ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี skill หลักของเขาเองที่เป็นเอกลักษณ์เนี่ยอยู่ที่ 2 skill ด้วยกันนะ ส่วน skill อื่นเนี่ยเราสามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้เลยนะ และยังสามารถอัปเกรดท่านั้นเพื่อเพิ่ม damage ให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเรายังสามารถที่จะสลับนะ ไม่ว่าจะเป็นท่าบล็อกท่าโจมตีก็สามารถทำได้ และตัวละครอื่นๆเนี่ย มันก็ยังเหมือนกันนะ ขนาดเวลา up level เนี่ย มันก็ยังตรงเลย อย่าอะไรเนี่ยกะ เฮ้ย เดอะร็อกมาแล้วครับ ขอเปิดตัว และนี่คือพี่เดอะร็อก คิ้วทำไมต้องเก๊กตลอดวะ และนี่คือโอเน็ตคือเกมนี้เนี่ยเราจะเล่นแบบสุ่มห้องแบบออนไลน์ทั่วโลกนะ สมมุติว่าเราต้องการเล่นกับใครใช่ไหมเราก็ต้องสุ่มห้องโดยการกดที่ Battle เนี่ยมันก็จะสุ่มห้องให้ โอ้โห เดอะล็อกเปิดก่อนได้เปรียบใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ทุ่มได้ไงเนี่ย ผมก็ว่าอ้วนแล้วนะ ได้จับบล็อกสิครับ มา โอ้โห โดนตบ โอ้โห โอ้โห ดูมันตบไม่ยั้งเลยอ่ะ เฮ้ย อย่างนี้ไม่ได้แล้ว พี่อ้วนบอกมา จับ นี่ไง จับบล็อกผมว่าพี่อ้วนนี่เหมาะกับการบล็อกมากๆเลย โอ้โห ดูมันตบ ตบไม่เลี้ยงเลย เฮ้ย อย่างนี้ต้อง ulti เฮ้ยอ่ะ โอ้โห ไม่โดน มันหลบได้เว้ย เฮ้ย เอาเล่นตัวเหรอ เดี๋ยวเจอพี่บึ้มตบหน่อย ตบหน่อย ตบหมื่นแล้ว ต่อด้วยท่า เฮ้ย เฮ้ย นั่นไง นั่นไง ว่าแล้ว โดนซะ นี่ไงพี่บึ้ม ใช้พงมหาปลัยครับ เอามาดิ จะสู้กันเหรอ มา มันก็ไม่ยอมต่อยเว้ย เฮ้ย มันนิ่ง มันนิ่ง มันนิ่งแล้ว มันนิ่ง มันนิ่งแล้วใส่แหลก ทำไร ทำไรพี่เดอะล็อก เอ้ย ทรงมันเหมือนหลุดเว้ย เฮ้ย ทรงมันเหมือนหลุด หลุดเหรอ หลุดเหรอ ตบไม่เลี้ยงแล้ว หลุดอย่างนี้ก็สบายเราแล้วแหละ อย่างนี้เราก็ชนะแล้ว มา หลังจากที่คู่ปล้ำของเราเนี่ยเลือดลดจนหมดนะ เราก็จะสามารถจับกดได้ เขาจะนับ1ถึง3เท่านั้นเองก็จะได้รับชัยชนะไปอย่างง่ายดายพี่อ้วนบึ๋มบึ๋มมาแล้วจ้า หลังจากที่เราจบ battle ไปแล้วนะ เราจะได้รับกล่อง แล้วเราเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดกล่องเนี่ยเพื่อลุ้นรับการ์ดต่างๆ เอามาสะสม และมาทำการอัปเกรดนั่นเอง เราสามารถเพิ่มชื่อเสียงเพื่อสะสม rank แล้วก็เพิ่มระดับของตัวเองขึ้นไปเพื่อของรางวัลที่ดีขึ้น เรามาดูคู่ต่อไปกันเลยดีกว่านะ และนี่คือ เปิดมานี่อย่างเท่เลยครับ AJ ครับโอ้โหเป็นไงดูท่าโพสของเขาสิมันช่างยาราไรกา เรามาปั้มอีกสักยกกันเลยดีกว่ามาเปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหมันเปิดก่อนเว้ยเฮ้ยอย่างนี้ยอมไม่ได้แล้วเจอลูกพี่ลูกน้องฝาแฝดมาปั้มกันหน่อยเจอ DDT ของพี่ไปแล้วเป็นไงอะน้องเปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหโอ้โหมันเปิดก่อนเว้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วโอ้โหใจเย็นน้องใจเย็นเมื่อกี้สงสัยจะแค้นนะครับมาในการปล่อยท่าในแต่ละท่าเนี่ยเราจะต้องคำนวณว่าเกจที่เราจะใช้เนี่ยมันใช้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็เราจะใช้ต่อท่าเหมือนเป็นคอมโบเนี่ยจะใช้ท่าไหนดีซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะต้องคำนวณนะเพราะว่ามันมีผลต่อการต่อสู้มากๆเลยครับถ้าเกิดว่าเราปล่อยการ์ดดีๆแบบรัวๆดีๆนะมันก็มีสิทธิ์ที่เราจะได้รับชัยชนะไปอย่างง่ายดายตอนนี้เราก็ได้อันตีแล้วโหมันใส่ไม่ยั้งเว้ยเฮ้ยเฮ้ยโหโหใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้ยน้องได้โดนซัดหน้าหงายแล้วต่อด้วยต่อย เป็นไงล่ะจุกจุกโอ้โหตอนนี้พอๆกันครับเรากดยิกกว่าได้มงขนาดนี้หัวมีแตกแน่เลยคุณผู้ชมเอ้ยมันยังจะเล่นอีกไหมมาซัดไม่ยั้งครับคุณผู้ชมดูดิมันสู้ไม่ได้ละโดนไปหนึ่งดอกครับ คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยชนะนะเลือดเราจะไม่ได้เด้งขึ้นนะครับเลือดเราจะเท่ากับตอนที่เราสู้ชนะเมื่อกี้เลยนะนี่โดนหน่อยเฮ้ยล็อกแล้วก็จัดการเราต้องตอดให้มันเหลือน้อยที่สุด เดี๋ยวมันจะเล่นเราโอ้โหมันไม่ยอมว่ะมันไม่ยอมโอ้โหโดนเลยหนึ่งเลยเท่ากันแล้วต้องไฟครับงานนี้ มา เราต้องรอจังหวะมันแป๊บหนึ่งคือเราอาจจะแบบว่าแกล้งๆนะครับว่าเฮ้ยเราอ่อนให้อะไรอย่างงี้โดนดิครับกันเหรอกันเหรอนี่ไงโดนอีกรอบนึงหัวแทบแตกเฮ้ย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 มันใกล้แพ้แล้วมันใกล้แพ้แล้วคุณผู้ชมต้องอาศัยจังหวะนะครับโดยสังเกตว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเรามีท่าไหนเนี่ยที่รุนแรงนะครับเราก็อาจจะเก็บไว้เพราะว่าไอ้ท่าจับเนี่ยเราสามารถโดนหยุดได้ด้วยท่าต่อยของเขานะครับนอกจากที่ว่าเขาจะต่อยมาแล้วใช่ไหมเราหลบปุ๊บแล้วเราพุ่งเข้าไปแล้วเรากดจับเนี่ยมันก็จะกดต่อยไม่ทันครับหรือถ้าเกิดว่าเขาใช้ท่าใหญ่ๆเนี่ยเราก็สามารถสังเกตได้ว่าท่าใหญ่ที่เขาใช้ไปเนี่ยมันจะใช้จำนวนของเกรดเนี่ยเยอะมากๆเลยโอ้โหแม่งต่อยไม่หยุดเลยเว้ยเฮ้ยได้เลยน้อง ได้เลยน้อง อย่า อ้ายหักโอ้ยเอาดิอันติปิดฉากเอ้ยมาดิโดน ปังซัดจบจับกดและนับนี่เสร็จแน่นอนยายนาไรก้ามาแล้วโอ้โหชนะแล้วครับคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบนะครับอยากที่จะปั้มใครสักคนหนึ่งเนี่ยในเกมนะครับอย่าไปปั้มจริงนะไม่ดีเดี๋ยวโดนจับนะโอเคไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ครบ 100,000 Subscribe ด้วยนะครับ